วันนี้ก็มารีวิวนะครับ การ กินน้ำมันนะครับ หรือประหยัดน้ำมันก็ไม่รู้นะครับ จริงๆก็ กลางๆแล้วกันของ Chevrolet Spin นะครับ ถังนี้นะครับก็ได้รีเซ็ตไว้ตั้งแต่ตอนที่เติมเต็มถังนะครับ ก็จับทริปได้ 605.2 กิโลเมตรนะครับ อัตราการกินน้ำมันก็รีเซ็ตไว้นะครับ ตอนนั้นนะพร้อมๆกันเลยก็ได้ที่ 13.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็เติมเต็มถังกลับเข้าไปนะครับ เมื่อกี้นี้ก็ เติมเป็นแก๊สโซฮอล์ 95 นะครับ เป็น E10 ออกเทน 95 เติมไป 1,300 บาทนะครับ 1,300 บาทก็ประมาณ 45 ลิตรนะครับ 45.6 ลิตรนะครับ ลิตรละ 28 บาท 51 สตางค์นะครับ วิ่งได้ระยะทางทั้งหมด 605.2 นะครับ คราวนี้ถังต่อไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะ จับอัตราการกินน้ำมันนะครับ ก็ ถ้าหากตั้งหน้าจอ smart screen เนี่ยเป็นอัตราการบริโภคน้ำมันอยู่แล้วเนี่ย เราก็แค่กด ปุ่มตรงนี้นะครับ แช่ไว้ เขาก็จะรีเซ็ตให้อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดที่ปุ่มตรง นี้นะครับ ตรง trip meter เขาก็จะขึ้นเป็น0กิโลเมตรนะครับ แล้วเราก็จะวิ่งจนน้ำมันเหลือขีดสุดท้ายนะครับ แล้วก็เติมกลับเต็มถัง เราก็จะได้อัตราการกินน้ำมันนะครับคร่าวๆ แล้วก็ได้ระยะทางตรงนี้นะครับ ทีนี้การคำนวณแบบละเอียดนะครับ เราก็จะเอาระยะทางเมื่อกี้นี้นะครับ ของผมที่ได้ 605.2 นะครับ ไปหารด้วย 45.6 นะครับ ก็คือปริมาตรที่เติมกลับลงไป แล้วมันจะได้เลขเท่าไหร่ ไอตัวนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวที่บอกว่าเราวิ่งได้กี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ หรือถ้าหากอยากแปลงเป็นบาทต่อกิโลเมตรนะครับ เราก็จะเอา 1,300 บาทนะครับ หารด้วย 605.2 นะครับ เดี๋ยวจะลองคำนวณดูว่าจะได้ กี่กิโลเมตรต่อลิตร แล้วก็คิดเป็นกี่บาทต่อกิโลเมตรนะครับ การคำนวณนะครับเป็นกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เราก็เอาระยะทางที่วิ่งได้จาก trip meter นะครับ ก็คือ 605.2 นะครับ หารด้วย 45.6 ลิตรนะครับ ก็จะได้ 13.272 นะครับ ก็ถือว่าตัวมิเตอร์ของ Chevrolet Spin เนี่ยแม่นยำพอสมควรเลยนะครับ เพราะของผมเนี่ยกดได้ 13.2 นะเมื่อกี้นี้ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า เขาคำนวณเป็นบาทต่อกิโลเมตรเนี่ยจะได้เท่าไหร่ที่เขาชอบพูดกันเฮ้ยเปลืองจังเลย2บาทกิโลเมตรหรือประหยัดจังเลย กิโลเมตรละบาทอะไรเงี้ยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาคำนวณนะ ผมเติมน้ำมันไป 1,300 บาทนะครับชดเชยที่วิ่งไป 605.2 เนาะก็จะเอา 1,300 ตั้งแล้วก็หารด้วย 605.2 นะครับ คิดเป็น 2.148 บาทต่อกิโลเมตรนะครับก็ตี กลมๆก็ 2.2 บาทต่อกิโลเมตรนะครับก็ถือว่ากลางๆนะไม่ได้ประหยัดถึง Eco Car นะครับ แต่ก็ไม่ได้กินเท่ากับรถ SUV 7 ที่นั่งขนาดใหญ่อย่างยี่ห้ออื่นๆเนาะก็ถือว่ากลางๆนะครับ ก็กินมากกว่ารถเก๋งแต่ประหยัดกว่ารถ 7 ที่นั่งขนาดใหญ่ๆนะครับ อย่างวันนี้ผมก็ขนของมานะครับ มีลัง ใหญ่ๆอยู่7ลังนะครับแล้วก็ของเต็มคันรถเลยนะครับน้ำมันถังนี้เนี่ยที่ได้อัตราประมาณนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าผม วิ่ง ระหว่างจังหวัดนะครับเป็นส่วนมากน้ำมันถังนี้เนี่ยไปกับ ร้อยเอ็ดขอนแก่นเนี่ยประมาณเกือบ3เที่ยวนะครับก็2เที่ยวครึ่งนะครับ ไปกับ2เที่ยวครึ่งก็ ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้ทำให้ชีวิตลำบากมากเกินไป ก็พอจะหาเงินมาเติมน้ำมันได้นะครับแล้วก็ นั่งด้วยความสุขสบายนะครับ ถ้าใครเคยลองขับก็จะรู้ว่ามันขับสนุกจริงๆนะครับ เจอฝนเจออะไรก็ไม่โยกไม่โค้งเท่าไหร่นะครับก็ ติดใจนะครับตอนแรกคิดว่าจะซื้อมาขายไปแต่ก็คงจะอยู่กันยาวๆคันนี้นะครับตอนนี้ก็อยู่มาปีหนึ่งแล้วแหละนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับตอนนี้ราคาตลาดก็ 200,000 ต้นๆนะครับบางคันก็ไม่ถึง 200,000 ด้วยซ้ำสำหรับรถ 1,500 ซีซี 7 ที่นั่งนะครับที่นั่งกันได้7ที่นั่งจริงๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ อินเสิร์ตให้ดูแล้วกันว่าวันนี้ขนของอะไรมาบ้างนะครับ สำหรับใครที่มองหารถรุ่นนี้ก็ หาซื้อมือสองได้นะครับตาม Facebook ได้เลยหรือจะซื้อกับผมก็ได้นะครับ ถ้าราคา มากพอผมก็จะขายต่อให้นะครับ โอเคนะครับยังไงก็ถ้ามีประโยชน์ก็แชร์ให้เพื่อนดูนะครับหรือใครอยากจะหารถ7ที่นั่งนะครับ ราคาประหยัดคุ้มค่าไม่กินน้ำมันมากเกินไปแชร์คลิปนี้ให้คุณภรรยาที่บ้านดูนะครับ เผื่อจะเป็นหลักฐานว่าเฮ้ยมันประหยัดจริงๆนะครับผมเคยวิ่ง จากเชียงใหม่นะครับถึงขอนแก่นน้ำมันถังเดียวนะ ถึงบ้านเลยนะครับ จากรอบเมืองเชียงใหม่นะครับเติมน้ำมัน แล้วก็ยิงยาวๆมาถึงบ้านที่ขอนแก่นนะครับก็เกือบ700โลนะครับตอนนั้นวิ่งลงเขามันก็เลย ประหยัดนะครับแต่ขาขึ้นเนี่ยไม่ได้ขาขึ้นเนี่ยต้องเติมที่ลำปางนะครับ ก็เฉลี่ยไปกับ เชียงใหม่ขอนแก่นนะครับใช้น้ำมัน2ถังกับอีกจึงหนึ่งนะครับถือว่าโอเคมากนะครับสำหรับ7ที่นั่งนะครับ ไงก็แชร์ให้คนที่คุณอยากจะอ้อนเขาเพื่อซื้อรถคันนี้นะครับ เพื่อจะเป็นผลประโยชน์กับท่านนะครับ ให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ